บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาฮิวะกะฟาอัมมาบะอดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมที่รักยิ่งทั้งหลายครับ กลับมาทำการศึกษา ประวัติความเป็นมาของอัลกุดส์ อีกครั้งหนึ่งหรือว่าประวัติความเป็นมาของกรุงเยรูซาเล็ม ในตอนที่ ยี่สิบสอง อัลฮัมดุลิลละห์ ก็ มาถึงตอนที่ กรุงเยรูซาเล็มและแผ่นดินปาเลสไตน์นั้น ได้เข้าสู่อ้อมอกของศาสนาอิสลาม จริงๆแล้วในแผ่นดินนี้ก็เป็นแผ่นดินที่ศาสดาอัมบียาวันมุรสลีนมากมาย ได้ได้เคยใช้ชีวิตอยู่ ได้เคยเดิน ในตรอกซอกซอยในตลาดเพื่อการเทศนาเตือนสติ บรรดาบันีอิสราเอลและมนุษยชาติ แต่ ศาสนาอิสลามนั้น ก็ก้าวเดินมาตั้งแต่วันเวลาของไซยิดนานบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม จนมาสู่จุดสมบูรณ์แบบ จนมาสู่ความบริบูรณ์ ภายใต้การเทศนาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้น จึงกล่าวได้ว่า แผ่นดินปาเลสไตน์ และกรุงเยรูซาเล็มนั้น ได้เกิดและเติบโต เติบโตในความเป็นเป็นเมือง ในความเป็นพื้นที่ที่มี ผู้คนอยู่อาศัย มา พร้อมกับย่างก้าวของชาวอาหรับโบราณคือพวก กันนาอานและก็พวกคานาอันพวกกันนาอานและพวกเยบุส จากนั้น อัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ทรง คัดสรร คนดีในหมู่พวกเขาให้ขึ้นเป็นศาสดาอัมบียาที่จะเทศนาเตือนสติพวกเขา จนกระทั่งไซยิดนานบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ได้อพยพมาจากเมืองอูร ในอิรัก และพาครอบครัวของท่านมาและก็ได้ตั้ง บ้านเรือนอยู่ตรง ที่เป็นเยรูซาเล็มนี้ และก็ได้พาบุตรหัวปี และก็ภรรยาคนที่สองของท่าน ไปตั้งถิ่นฐานที่บริเวณหุบเขามักกะห์ แล้วก็กลับมาอยู่กับภรรยาคนแรกที่ให้กำเนิดบุตรคนที่สอง ภรรยาคนที่สองให้กำเนิดบุตรคนแรกก็คือ ท่านหญิงฮากาหรือว่าฮาการ กับบุตรคนแรกบุตรหัวปีก็คือเซยดินานบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลาม และเมื่อกลับมาอยู่กับภรรยาคนแรกที่ให้กำเนิดบุตรคนที่สอง ก็คือนางซาระห์ ที่ให้กำเนิดเซยดินานบีอิสฮากอะลัยฮิสสลามหรือว่าอิสอักหรือไอแซค และตรงนี้เองก็เป็นจุดเริ่มต้นที่กระชับ ทั้งความสัมพันธ์กับอาหรับ และก็ความสัมพันธ์ของไซยิดนานบีอิบรอฮิมซึ่งมาจากอูร และเมื่อให้กำเนิดไซยิดนาอิสฮากที่เป็นบุตรคนที่สอง ไซยิดนาอิสฮากก็ได้ให้กำเนิดบุตร ที่มีชื่อเสียงของท่านคือไซยิดนานบียากูบ อะลัยฮิสสลามหรือ พระศาสดายาโคโบหรือยาโคบ และไซยิดนานบียากูบนี่เอง ที่ได้ฉายานามว่าอิสราเอล และลูกๆของท่านจึงได้ฉายานามว่าเบนีอิสราเอล ก็คือลูกๆของอิสราเอล ซึ่งพวกเขามีทั้งหมดสิบสองคน กลายเป็นสิบสองตระกูลและตรงนี้เองที่วงวาน อิสราเอลจึงเริ่มขึ้นพวกเขาเป็นเพียงครอบครัวหนึ่งที่อยู่ในดินแดนปาเลสไตน์ที่ ทั้งปาเลสไตน์และเยรูซาเล็มนั้นที่ห้อมล้อมไปด้วย ชุมชนของพวกอาหรับโบราณนับเป็นแสนและเป็นล้านคน และพวกเขาหนึ่งครอบครัว จากนั้นจะอพยพไปยังอียิปต์ แล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งจากนั้นก็สืบ ประวัติความเป็นมากรุงเยรูซาเล็มที่เราได้เล่ามาทั้งยี่สิบเอ็ดตอนนั้น จนมาสู่ฟัตฮุลอิสลามีการที่อิสลามได้ผนวกดินแดนนี้เข้ามา เป็นเป็นเฟสสุดท้ายและเป็นเฟสอันสมบูรณ์ อัลฟัตฮุลอิสลามี ชักกลัดฟิลสตีนวัลกุดส์ خط الدفاع الأول عن الإسلام وبلاد المسلمين واستم واستمتدت المدينة أهميته أهميتها الدينية عند المسلمين จากตรงนี้เองที่ทำให้เมืองเยรูซาเล็มนั้นเข้าสู่ เข้าสู่ภาวะที่เป็นเป็นหนึ่งในเมืองที่สำคัญ ในศาสนาอิสลาม ก็เป็นมาแล้วแต่เดิมแต่ตอนนี้ก็คือกลายเป็นเนื้อใน กลายเป็นส่วนที่ไม่มีทางแยกออกไปได้ทั้งๆที่ว่า ลิกุลลิเกามินฮาดกามากอลลอฮุตะอาลาทุกๆประชาชาติทุกๆประเทศทุกๆแผ่นดินก็มีนบีทั้งนั้น ทั้งนั้นก็ ที่อื่นๆก็ต้องมีความสำคัญกับอิสลาม จะในอเมริกาใต้จะใน ใน แผ่นดิน ใดก็ตามแต่ทำไมจะต้อง มี เมืองสำคัญในศาสนาอิสลามก็คือมักกะฮ์มะดีนะห์และก็เยรูซาเล็มล่ะ ด้วยเหตุนี้เอง ไลซะลิอันนะฮาซาตะอุซูลินอาระบียินกะนะอานียินฟะฮะซิบ ฉะนั้นการที่กรุงเยรูซาเล็มมีความสำคัญนั้นไม่ใช่มีความสำคัญเฉพาะ เป็นดินแดนอาหรับมาตั้งแต่สมัยกานาอานสมัยคานาอันสมัยเยบุสไม่ใช่ บัลลิอันนะฮามะฮดุริซาลาตไอดอน แต่ด้วยความที่เยรูซาเล็มนั้นเป็นเป็นหนึ่งใน ในพื้นที่หลักที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานวิวรณ์ประทานวะฮีลงมา และไม่ได้ประทานลงมาแก่นบีคนสองคนแต่ประทานลงมายังนบีจำนวนมากมายที่เคยอยู่ใน ในกรุงเยรูซาเล็มหรือในดินแดนปาเลสไตน์นี้ วะลิอันนะฮะฟะมินฮะ มาอารยะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิลาอัสสมาวาติอัสซับะ และตรงนี้เอง และตรงนี้เอง ยังเป็นที่ที่ซัยยิดนานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มิอรอจ ขึ้นสู่ฟากฟ้า ก็เพื่อไปรับฮุกกลมของการละหมาด และก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วว่าการละหมาดนั้นเป็นเสาของศาสนา และเมื่อการละหมาดเป็นเสาของศาสนา ศาสนาจะอยู่ไม่ได้อิสลามจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีการละหมาด และฮุกกลมหรือพระบัญญัติการละหมาดนี้ ได้รับมาโดยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และไม่ไม่ได้รับไม่ได้รับที่ ที่บน พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งบนโลกดุนยาที่เป็นดินเป็นหินนี้ แต่รับมาจากบนชั้นฟ้า จาก จากที่ที่ใกล้กับจุดประเสริฐสูงสุดแห่งฟากฟ้า ที่สุดรตุนมุนตะฮา เรียกว่าไปสู่ฉากสุดท้ายฉากกั้น ฉากขวางกั้น บังตาขวางกั้นสุดท้ายระหว่างที่มนุษย์จะได้ และเห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าตะกัลละมะอิลาร็อบบิ และที่นี่เองที่อัลลอฮฺที่ซัยยิดนานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทูลอัลลอฮฺตะอาลา แน่นอนในการละหมาดเราก็สามารถที่จะวิงวอนอัลลอฮฺตะอาลาอยู่แล้ว ในการสุญูดเราก็สามารถที่จะกล่าว เสียงเบาๆประหนึ่งกระซิบกระซาบและดังถึงฟากฟ้าอยู่แล้ว แต่ว่า นี่ก็คือทันทีที่ทูลขอไปตอนนั้น ก็ได้รับการตอบรับโต้ตอบมาในตอนนั้น และเมื่อ ร้องขอเพื่อจะเพื่อจะลดหย่อนในตอนนั้นก็ได้รับการตอบรับมา ใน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 ทันใดนั้นนั่นก็คือความสำคัญของช่วงเวลาที่พีคสุดสำคัญสูงสุดของการมิอรอจว่าตัมมะ ฟัรดุศอลาวาตอัลคัมส์อะลาอัลมุสลิมีนและตรงนั้นเองที่ การประทานพระบัญญัติกำหนดให้ต้องละหมาดวันละห้าเวลา เสร็จสมบูรณ์ในการขึ้นมิอรอจไปยังชั้นฟ้าในครั้งนั้น อ่ะแล้วขึ้นจากตรงไหน ไม่ได้ขึ้นจากแถวมักกะห์ ไม่ได้ขึ้นจากแถวมะดีนะห์ ไม่ได้ขึ้นจากตออิฟ ไม่ได้ขึ้นจากส่วนหนึ่งส่วนใดในบริเวณ ที่เป็นพื้นที่ที่ที่นั้นแต่ ต้องอิสรอคือเดินทางในยามค่ำคืนโดยบุรอกและมาถึงกรุงเยรูซาเล็มนี้และณตรงนี้เองจึงขึ้นตรงไปมิอรอจอย่างฟากฟ้า เพื่อจะเพชรทูลกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่ลงพระบัญญัติการละหมาดมาในครั้งนั้นก็เสร็จสมบูรณ์ ก็คือ จากจำนวนมากมายที่ทรงลงพระบัญญัติลงมานั้นนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ร้องขอให้ให้พระองค์ทรง ลดหย่อนลดหย่อนลดหย่อนลงจนสู่ สู่การลดหย่อนที่สูงสุดก็คือ ลูกหลานอาดัมนั้นจะต้องนมัสการวันละห้าเวลา ซุมมะอัลอาดะมินัสสมาวาติอัลอุลา อิลาบัยติลมักดิส เอาอิลาบัยติลมุกัดดัส วะมินฮาอิลามักกะตะอัลมุกัรรมะ ดังนั้น จากนั้นเมื่อ การเข้าเฝ้าอัลเลาะห์ตะอาลาและการ รับบัญญัติแห่งการละหมาดเสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็จึงลงจากฟากฟ้าลงมา และการลงจากฟากฟ้าลงมานั้น การลงจากฟากฟ้าลงมานั้นก็ลงมาที่กรุงเยรูซาเล็ม ไม่ใช่ว่าลงเหมือนกับกระสวยอวกาศที่ลงแล้วไปตกตรงตรงทะเลมหาสมุทรแอตแลนติกมหาสมุทรแปซิฟิกใต้เหนือ แถว阿拉สกาไม่ใช่ แต่ลงกลับมายังกรุงเยรูซาเล็มขึ้นตรงที่กรุงเยรูซาเล็มขึ้นไปแล้วก็ลงกลับมาที่กรุงเยรูซาเล็ม และนี่เองก็คือความสำคัญ หนึ่งที่สำคัญสูงสุดอันหนึ่งในประวัติความเป็นมาของกรุงเยรูซาเล็มนี้ ฟะลัมยัคตัรอัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัยตัลมักดิส มะกานันลิอิสรานบียิฮิ อาบะซัน วะลากินนะฮามาชีอะตันอิลาฮียะตันสมาวียะตันรัสมัตมุนดุซาลิกะตารีคอิลาอัลอาบะดี ดังนั้นแล้วพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ ให้การลงพระบัญญัติการละหมาด เกิดขึ้นจากการ มิอรอจขึ้นไปบนฟากฟ้า จากบริเวณที่เป็นแผ่นดินเยรูซาเล็ม จากบริเวณที่เป็นแผ่นดินอันกุดส์ และก็ ให้การประคองรับเอาพระบัญญัติการละหมาดนั้น กลับลงมายังพื้นโลกกลับมายังลูกหลานอาดัมในบริเวณที่เป็นแผ่นดินอันกุดส์หรือกรุงเยรูซาเล็มอีกเช่นกัน และนี่เอง ตราบใดที่ยังมีมนุษย์เดินอยู่บนหน้าแผ่นดินนี้ตราบใดที่ยังมีมนุษย์มีลมหายใจอยู่บนดุนยานี้ สิ่งนี้ก็จะเป็นประวัติประวัติศาสตร์ที่เป็นนิรันดร ประวัติศาสตร์อันเป็นอมตะ และอมตะนี้ถึงความสำคัญ และเกียรติอันสูงส่งของกรุงเยรูซาเล็มอะลากอตมาลายีนันมุสลิมีนบิฮาซิฮิอัลบุกอะฮ์อัลมุกัดดะซะมินัลอารดี และ เชื่อมโยงให้แผ่นดินของ อันกุดส์แผ่นดินแห่งกรุงเยรูซาเล็มนั้น ผูกพันอยู่อย่างแนบแน่น กับมุสลิมนับนับร้อยร้อยล้าน วันนี้พันกว่าล้าน จะพันห้าร้อยล้านพันหกร้อยล้านอะไรก็แล้วแต่ แต่ มุสลิมใน พันกว่าล้านนั้นทุกครั้งที่พวกเขา ละหมาดและนมัสการต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก้มลงสุญูดบนแผ่นดินต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เขาพึงตระหนักเถิดว่าการที่เขาได้ละหมาดนั้น พระบัญญัตินี้ลงแก่นบีของเขาประทานแก่นบีของเขาและนบีของเขาได้ต่อรองเพื่อไม่ให้เป็นภาระแก่อุมมัตของของของท่าน จากการที่ขึ้นไปรับพระบัญญัติ จากทางกรุงเยรูซาเล็มนี้เองวะฮิยะบินนิสบะติละฮุมมินอักดะซิลมุกัดดะซาต วะฮิยะอัลมะกานอัลลซียะฮุจญูนะอิลัยฮิฟะฮุวะกิบละตุฮุมอัลอูลาวะซาลิซุอัลฮารมัยอัชชะรีฟัยน์บะดะอัลกะบะตะอัลมุชัรรฟะ วะมัสยิดอันนบวี ฟีมะดีนะตินมุนะวะเราะห์ เพราะฉะนั้นณตรงนี้เอง ที่เกียรติยศอันนี้นอกจากเป็นเกียรติยศที่ผูกพัน และสายสัมพันธ์ที่ผูกพันไปกับมุสลิมอย่างแนบแน่นตราบใดที่ยังมีมุสลิมอยู่บนหน้าแผ่นดินโลกนี้ ตราบใดที่ยังมีคนกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยู่บนโลกนี้ เพราะว่าคนที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ จะละหมาด และการที่เขาละหมาดได้นั้น หรือรู้ว่าจะต้องละหมาดวันละกี่เวลานั้น ได้มาจากการที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขึ้นมิอรอจจากกรุงเยรูซาเล็มขึ้นไปบนฟากฟ้า แต่ตรงนี้เอง เมื่อเป็นการละหมาดก็จะต้องหันหน้าไปทางกิบลัต และเกียรติยศที่ได้รับที่ที่กรุงเยรูซาเล็มต้องได้รับก็คือ เป็นกิบลัตแรก เมื่อเมื่อมุสลิมในอุมมะของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะต้องละหมาดห้าเวลา และพระบัญญัตินี้ประทานลงมาบนฟากฟ้าเหนือเยรูซาเล็มและเมื่อลงมาก็ลงมาที่เยรูซาเล็ม จากนั้นจึงจะกลับไปยังมักกะฮ์ เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึงให้เกียรติแก่เยรูซาเล็มโดยการที่ดังนั้นเมื่อจะต้องละหมาด มุสลิมหันหน้าไปทางกรุงเยรูซาเล็มนี่ในฮุกกลมแรก และมุสลิมนั้น ชนกลุ่มแรกก็จะมีความประเสริฐสูงสุด ชนกลุ่มที่ได้ร่วมฮิจเราะห์ชนกลุ่มที่ได้รับอิสลามแรกๆชนกลุ่มที่ได้เสียสละบ้านของเขาอันซอร เสียสละบ้านของเขาให้แก่มุฮาญิรีนอพยพนี่คือความประเสริฐ และคนกลุ่มนั้นจึงเป็นคนกลุ่มเป็นคนกลุ่มแรกที่หันหน้าในการละหมาดของเขานั้นไปยัง ไบตุลมักดิสหรืออันกุดส์หรือกรุงเยรูซาเล็ม นี่คือสิ่งที่กรุงเยรูซาเล็มได้รับและแม้ว่าจะเปลี่ยนกิบลัตไปยังมักกะฮ์แล้วไปยังไบตุลลอฮ์แล้ว กรุงเยรูซาเล็มก็ยังคงความสำคัญในอุมมัตของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยเป็น เป็น เมืองสำคัญในศาสนาอิสลามเป็นลำดับที่สามรองจากมักกะฮ์อัลมุกัรรอมะห์ และอัลมะดีนะห์อัลมุนะวะเราะห์ คือมัสยิดมัสยิดอัลฮารอม ที่มักกะฮ์และก็มัสยิดนบวี ที่มะดีนะห์และก็นี่เองที่มัสยิดอัลอักซอที่กรุงเยรูซาเล็ม และมัสยิดอัลอักซอนั้นไม่ใช่เฉพาะตัวอาคาร อย่างที่มุสลิมก็พากันอ้างเหตุผลว่าอาคารนี้อาคารนู้นไม่ ทั้งอาคาร ที่เป็นมัสยิดอักซอที่เราเข้าใจนั่นคือมัสยิดกิบละห์ และก็โดมทองนั้นก็เป็นมัสยิดโดมทองมัสยิดอัสซัคเราะห์หรือว่าโดมแห่งศิลา ที่ขึ้นเมียรอจ แต่บริเวณรอบนั้นที่เป็นทั้งลงทั้งเป็นลานเป็นอาคารเล็กอาคารน้อยทั้งหมดนั้นบนบนบนภูผาบนภูที่แบนเหมือนภูกระดึงบนภูที่แบนบนนั้นทั้งหมดเป็น มัสยิดอัลอักซออัลลซีบารอกนาฮาวละ ที่พระองค์ทรงประทาน บารักัตให้อยู่รอบนั้นวันนี้เราก็ จะจบ การพรรณนาความยิ่งใหญ่และความสำคัญของมัสยิดอัลอักซอ ลงในตอนที่ ยี่สิบสอง และอินชาอัลลอฮ์เราจะกลับมา มาทำการศึกษาทำการ วิเคราะห์และทำความเข้าใจในประวัติความเป็นมาของกรุงเยรูซาเล็มอัลกุดส์อีกครั้งหนึ่งในตอนที่ ยี่สิบสาม อินชาอัลลอฮ์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์